ว้าย มันชิงลุก ออกมาเลยพี่น้องงู โอ้ ไป ทีมงาน กราบสวัสดีครับพี่น้องสู่ขุสู่คนครับผม มื้อนี้ก็คือเก่าครับผมมายามรอบปีคือเก่า มื้อนี้มาสวยพี่น้องช่วงเช้า ไปจับ GPS คายจับขายกันไว้ให้ พี่น้องเกษตรกรเฮาอยู่ครับพี่น้อง ช่วงสายๆเนี่ยก็จะพาพี่น้องมายามรอบคือเก่าครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปลุ้นน้ำกันยาวๆเลยครับผม อันนี้ก็ไม้เก่าด้วยพี่น้อง เมื่อวานนี้ฝนตกพี่น้องไม่ได้ออกมาเบิง ครับว่าน้ำจะท่วมพี่น้อง มายามอันแรกกันก่อนเลยครับ น้ำคือขุ่นๆ คือผู้ใดมาลักยามบ่ น้ำขุ่นๆ มีจอมมีแจมบ่น้อ โอ้ ติดงูอยู่แล้วพี่น้อง โอ้ปลาจีเดือด งูมากินปลาจีเดือดพี่น้อง โอ้มันติดท้องพันงูพี่น้องนี่ ปลาจีเดือดหลายพี่น้อง เอาไว้นี่ก่อน คนขี้ลุกพี่น้องเห็นงูแล้วคนขี้ลุก ไปยามอันที่สองกัน โอ้ตัวนี้ติดหมานงูดีพี่น้องอันแรกนี่หมานทั้งปลาหมานทั้งงู โอ้ยนึกว่ามันกบ อันที่สองน้ำท่วมมาจากอันที่สองพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ไม่เคยติดจักเทียพี่น้อง มันก็ยังใส่ไว้อยู่คือเก่าบนใหญ่ โอ้น้ำขุ่นพี่น้อง น้ำจากให้หน้าไหลลงมา อาจจะมานบ่ ไปรุ่นเบิ้งพี่น้อง โอ้น้ำท่วม ยินแม่ตับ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 ได้ไหมเนี่ย ว่ามีปลาคือเก่าพี่น้องว่ามีโตคือเก่า ว่ามีกระไว้เหมือนเก่าอย่างละ หมดหมานละบ่ เอาไปหลายตัวแล้วที่พี่น้อง ซานี่ อีกสองอันจะฟังพุ่นพี่น้อง ทั้งหมดมี6อัน อีก2อันอยู่แกนี่ โอ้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  มันหลุนแกนี่ได้ปลาคอจักตัวว่าคลิปนี้ อ่ะมาลุ้นอีกพี่น้องโอ้ น้ำขึ้นสูงพี่น้อง อ่ะจะเป็นไงมั่ง โอ้ เอาแล้วเขาแล้วพี่น้องอันนี้ หลังจากว่าเขาโดน นี่ ปลาคอ ใส่สวยๆเลยพี่น้อง อ่ะมาลุ้นอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ ฝั่งนี้เคยเขาทีเดียวหาโต แล้วก็บ่เขาอีกเลยพี่น้อง บ่เขาพี่น้อง บ่มี บ่มีก็ใส่ไว้คือเก่า อ่ะ มาแล้วแต้มหนึ่งเลยพี่น้อง รุ่นอีก2อัน อันนี้ไส้รอบเนี่ยเป็นเสียนอนกินได้พี่น้อง นั่งถากินอย่างเดียว มารุ่นกันอันที่ห้า เอาไหนก่อนพี่น้อง เอา อันนี้ หรืออันนั้นก่อน เอาอันนี้ละก่อนพี่น้อง เป็นยังไงเนาะโอ้คือห่อนเอาเนาะ เป็นห่อนๆ บ่มีพี่น้อง บ่หมานอันนี้ เอาไว้คือเก่า อันสุดท้าย จะเป็นจังได โอ้อันนี้คือ เป็นจังซี่ คนมันหยกว่า บ่มีพี่น้อง ว่างเปล่าหมานปลาคอตัวหนึ่งพี่น้องคลิปนี้ อ่ะขออนุญาตใส่รอบไปก่อนได้พี่น้องเด้อ นี่ครับทุกคน เท่ากับหมานแต้มหนึ่งคลิปนี้ ครับปลาหน่อยปลากีเดือดหน่อย ก็หลายตัวพอสมควรอยู่พี่น้องกับงู ตัวงูเขาว่าเอาพี่น้องเอาแต่ปลา ยังหมานแต้มหนึ่งอยู่พี่น้อง คลิปนี้ โอ้ ใส่สวยๆ พี่น้อง ครับพี่น้องปลาคอ ใส่สวยๆ ก็ยังเหลืออีกอันหนึ่งพี่น้อง ติดงู อันติดงูนี่โอ้ ปลูกน้ำเลยพี่น้อง มันสิเอาออกได้น้องงูย่านงูดิพี่น้อง งูมันเข้ามากินปลาหน่อย ปลาขี้เดือด เนี่ยเขาไปอีก งูพี่น้อง ว้าย มันชิงลุก ออกมาเลยพี่น้องงู งูพี่น้อง วิน่ากลัว บ่ย่านพี่น้องแต่ว่ายายแหยงขี้กระเดียม นะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตจัดการงูออกก่อนพี่น้อง ไป งูไปน้อง ออกไปแล้วงู ไปไปไป ไป ไปเลยไปเลย อ๋อไป จะมาเขาอีกเรื่องบาทเลย อ่ะพี่น้องเข้า ปลาหน่อยเขาสิปล่อยเอาพี่น้องปลาหน่อยนี่ เอาไปทอดก็แซ่บด้วยพี่น้อง ไม่สิเอาเนาะ ไปทอด เอาโอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ด้วยครับเด้อ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอำด้วยนะครับเด้อเดี๋ยวจะเอาปลาคอไปต้มกินเที่ยงนะครับพี่น้อง สวัสดีครับผม คลิปหน้าพบกันไหมครับ